ครับผมเหยี่ยวดำมวยสยามครับ วันนี้มาดูสถานที่ สร้างเมรุให้กับ สำนักสงฆ์ทุ่งสว่างเจริญธรรมเป็นวัดป่าครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ หยกขาว เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์พาไปดูบริเวณครับ ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับจะสร้างเป็นเมรุเนาะอาจารย์เนาะ เป็นเมรุ ใครที่มีจิตศรัทธาครับ อยากจะร่วม
ไอ้
สร้างบุญ
ถมดินยังไม่พอ
มาตรงนี้แล้วอาจารย์
ถมดิน หมดไป50,000 กว่าบาท
50,000
แต่ยังไม่พอจะเอาสูงกว่านี้
เอาสูงกว่านี้เนาะ
ประมาณ30 กว่าต้น ศาลา ศาลา30 กว่าต้น
ประมาณเนื้อที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
เนื้อที่ก็เต็มไร่พอดี
เต็มไร่พอดี
เต็มไร่ประมาณ
งบประมาณ
งบประมาณก็ เหยียด2 ล้านนั่น
โอ้เยอะ2 ล้านเอาใครอยากทำบุญกับ วัดป่าทุ่งสว่างเจริญธรรมเป็นการสร้างเมรุหมายเลขบัญชีเท่าไหร่อาจารย์บอกเลยครับ
หมายเลขบัญชีต้องดูที่
นี่อ๋อเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเนาะครับอีกทีหนึ่ง เอาใครอยากจะ สร้างบุญกับ วัดป่าทุ่งสว่างเจริญธรรม ตำบล
โนนกลาง
โนนกลางอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ผมพาดูบริเวณโดยรอบนะครับกับพระอาจารย์ศักดิ์นาวินอิสามี
ที่จะ สร้างศาลา
ครับ
สร้างศาลาเมรุแล้วก็ ทำเป็น ที่เผาศพนั่นแหละของหมู่บ้านทุ่งสว่าง
สองหมู่บ้าน
สองหมู่บ้านกับบ้านดงใหญ่
ครับ
ที่ผู้นำเขาพาถมดิน พา ถม ดูสถานที่
ครับ
ที่จะ ก่อตั้งสร้างศาลาเมรุ
ครับ
ตามจุดประสงค์ของญาติโยมเขา
ครับ
ตามจุดประสงค์ของญาติโยมเนื้อที่ก็ประมาณ1 ไร่
1 ไร่เนาะถือว่ากว้างอยู่
ศาลาลงธรรมมัน40 ต้น
ครับ
ตรงนี้ก็จะย่นเข้ามาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก36 35 36 ต้นนี่แหละประมาณนี้
โดยรอบนี้จะเป็นบริเวณป่าทั้งหมด
ใช่บริเวณป่าช้า
ป่าช้าเก่า ครับอย่าลืมครับ สายบุญครับในนามของ เฟซบุ๊ก เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับใครที่อยากจะร่วมสร้างบุญกับวัดป่าทุ่งสว่างเจริญธรรมเดี๋ยวทักผมมาได้เลยครับผม จะเป็นสะพานบุญให้กับ
เป็นสะพานบุญเลขบัญชีก็เดี๋ยวส่งอะไรให้ต่างๆก็ให้ญาติโยมเขาจัดการ
ครับ
เพราะว่าอาตมาไม่ได้จดจำเลขบัญชีของเป็นจะเป็นชื่อโยมกับชื่อของ
ครับ
อาตมาอยู่
ครับ
ที่เคยลงไปนะ
ครับเดี๋ยวดูฉายบริเวณเนาะฝากครับ
เดินดู นี่
เดี๋ยวมันจะเต็มก่อน มันจะตก ก็
ตัดออก ก็แค่นั้นแหละ ก็เอานั่นก็ได้
บริเวณเลย นู่นครับ ทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดเลย
เนื้อที่ประมาณเกือบ 1 ไร่
ครับ โดยรอบจะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะครับ
โดยรอบจะเป็นป่า ป่าช้า ป่าช้าเก่า
อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะสร้างบุญ ทักเฟซบุ๊กเหยี่ยวดำมวยสยามมานะครับ ผมจะเป็นสะพานบุญให้กับสายบุญทั้งหมดเลยนะครับ อ้าว ลาแค่นี้ก่อนครับ ลาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สาธุ เจริญพร